เซนโตะ อย่ามองซ้ายมองขวามากลูก จัดร่างกายดีๆ วันนี้ก็ ซิ่งคนเดียว <laughs> ส่วนพ่อก็ปั่นคนเดียว ไม่ต้องหนักไม่ต้องหนักมีคนมานั่งตอนท้ายเลยวันนี้ Easy Run ครับ Easy Run 3รอบบุ่งตาหลัวเช่นเคยครับทุกวันศุกร์ ก็ประมาณ ออกซ้ายมา ตรงนี้กลับมาแข็งแกร่งครับฟอร์มวิ่งทรงวิ่งก็จะ ดู แข็งแรงขึ้นเยอะนะครับ พุทธาเซนโต ดูจังหวะสไตล์ลีกดีนะขาขวาถ้าพอวิ่ง easy ปุ๊บขาขวามันชอบไปปล่อยลงส้นตลอดเลย เพราะหนูไปแกว่งแขนมั่ว เดี๋ยวรอบต่อไปครับ